รู้เพิ่มพูนอีมานมั่นคง อิสลามยืนยงเพราะการเรียน เรียนเรื่องดุนยาสุดท้าย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
ๆเอาละค่ะเด็กๆคะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้ก่อนอื่นคุณครูเรามาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่าเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูทั้งสองคนเลยนะคะ ดูอาเพิ่มพูนความรู้กล่าวว่า ร็อบบิซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะฮ์มา โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด คุณครูคะวันนี้เรามาเพิ่มดูอาให้กับเด็กๆดีไหมคะ
ดีค่ะ
เพราะเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยท่องดูอาเพิ่มพูนความรู้กันได้แล้วเนาะ วันนี้คุณครูขอเพิ่มอีกสองดูอานะคะสั้นๆ นั่นก็คือดูอาก่อนและหลังรับประทานอาหารค่ะ เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูเลยเนาะดูอาก่อนรับประทานอาหารกล่าวว่า
ดูอาก่อนรับประทานอาหารกล่าวว่า
บิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์
ดูอาหลังรับประทานอาหารกล่าวว่า
ดูอาหลังรับประทานอาหารกล่าวว่า
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์
ฮิลลาซี
ฮิลลาซี
อัตออามานี
อัตออามานี
ฮาซาะรอซะกอนี
ฮาซาว วะรอซะกอนี
มินกอยรี
มินกอยรี
ฮาวลิน
ฮาวลิน
มินนี
มินนี
วะลากูวะติน
วะลากูวะติน
นี่ค่ะคุณครูกาลิมะแบ่งให้หนึ่งข้างค่ะ
อันนี้คืออะไรคะคุณครู
อันนี้ก็คือนิ้วมือค่ะนี่เด็กๆคะเมื่อตอนกิจกรรมเคลื่อนไหวเด็กๆได้ขยับนิ้วมือแล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะวันนี้เราจะมาคุยกับเด็กๆให้เด็กๆเนี่ยรู้จักว่านิ้วมือเนี่ยมีนิ้วอะไรบ้างเพราะเด็กๆได้นับนิ้วแล้วในกิจกรรมเคลื่อนไหว อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนิ้วให้เด็กๆฟังดีกว่าค่ะคุณครูคุณครูกาลิมารู้จักไหมคะเอ๊ะทวนก่อนค่ะนิ้วมือของเราที่อัลเลาะห์สร้างมีกี่นิ้วนะคะ
สิบนิ้วค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเด็กๆว่ามีกี่นิ้วคะ อ่าถูกต้องค่ะเริ่มจากนิ้วนี้เลยนิ้วที่ใหญ่ที่สุดอ้วนที่สุดมันชื่อนิ้วอะไรคะ
นิ้วโป้งค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะมันชื่อนิ้วโป้งแล้วนิ้วถัดไปล่ะคะ
อันนี้เป็นนิ้วชี้ค่ะ
อ่าอันนี้เรียกว่านิ้วชี้นิ้วที่สูงที่สุดเลย
อันนี้เป็นนิ้วกลางค่ะ
อ่าชื่อว่านิ้วกลางต่อไปคือนิ้วอะไรคะ
นิ้วนางค่ะ
อ่านิ้วนางแล้วนิ้วที่เล็กที่สุดเป็นน้องน้อยชื่อนิ้วอะไรคะ
นิ้วก้อยค่ะ
อ่านิ้วก้อยมาคะเด็กๆคะถ้าหากว่าอัลเลาะห์นะไม่สร้างนิ้วมือเรามานะมีแต่ฝ่ามืออย่างเงี้ยคุณครูว่าเราจะหยิบจับสิ่งของได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่าแล้วเด็กๆล่ะคะคิดว่าได้ไหม อ่ะถูกต้องค่ะไม่ได้อัลเลาะห์เนี่ยสร้างนิ้วมือเรามาค่ะคุณครูให้เราเนี่ยได้หยิบจับสิ่งของนะคะอ่าถ้าเราไม่มีนิ้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหยิบจับสิ่งของกอดถือนะคะได้อันนี้คือประโยชน์ของนิ้วมือนะคะแต่ทีนี้เมื่ออัลเลาะห์สร้างนิ้วมือมาให้เราแล้วนะคะเด็กๆเราก็ต้องดูแลรักษานิ้วมือของเราค่ะเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะคุณครูเราต้องทำไมนะ
เราต้องมันล้างมือค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเด็กๆเราต้องหมั่นล้างมือของเราให้บ่อยๆเฮ้คุณครูแล้วก็บนนิ้วมือเรามีอะไรสีขาวๆคะ
มีเล็บค่ะ
อ่ามีเล็บเราจะต้องดูแลเล็บของเราโดยการ
ตัดตัดเล็บค่ะ
อ่าตัดเล็บให้สั้นให้เล็บสะอาดนะคะโดยเฉพาะตอนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูอ่าเรายิ่งต้องล้างมือให้บ่อยขึ้นแล้วก็จะต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อด้วยใช่ไหมคะในการล้างมือของเราคุณครูกะลิมะคะเดี๋ยวเราจะชวนเด็กๆมาฝึกคำคล้องจองสองภาษากันโดยใช้นิ้วอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready? เอาเลยค่ะหนึ่งสองสามนกสองตัวเกาะอยู่บนกำแพงตัวหนึ่งสีแดงอีกตัวสีฟ้าครามนกสีแดงบินไปสีฟ้าครามก็บินตามกลับมาแล้วสีฟ้าครามตามมาด้วยนกสีแดงทีนี้เราจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆพร้อมค่ะ Two little birds sitting on the wall. One named Red and one named Blue. Fly away Red, fly away Blue. Come back Blue, come back Red. เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูการบ้านของเราวันนี้เลยนะคะวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องนิ้วเขาให้ทำอะไรเด็กๆลองดูที่บนแผ่นชาร์ตคุณครูนะให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงขึ้นภาพที่ตรงกับเงาของคุณครูอย่างเช่นรูปที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีดว่ารูปไหนที่มันตรงกับเงาแบบนี้ของคุณครูนะคะภาพที่สองอ่าก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ลองหาดูนะว่าภาพไหนที่ตรงกับเงาของคุณครูแบบนี้เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงลงขึ้นไปนะคะภาพที่สามอ่าแบบนี้ค่ะเด็กๆก็ลองดูแล้วก็ขีดเส้นเฉียงลงไปภาพที่สี่อ่าแบบนี้ค่ะ อ่าเด็กๆก็ลองดูว่าเหมือนไหมอะไรเหมือนแบบนี้ก็ขีดเส้นเฉียงไป การบ้านอีกหนึ่งหน้านะเด็กๆอ่าแบบนี้เลยให้เด็กๆเขียนตามรอยปะวาดเป็นรูปนิ้วมือนิ้วมือทั้งห้าเลยนะคะนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนเส้น เส้นนอนในพยัญชนะกอไก่พอสำเภาแล้วก็ถอถุงแค่นี้เองค่ะการบ้านคุณครูสำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองคนก็ขอลาเด็กๆไปด้วยดูอาปิดประชุมค่ะดูอาปิดประชุมกล่าวว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ดารุลเนียมะ ดารุลเนียมะสร้างคุณธรรมอัลอิสลาม ดารุลเนียมะดารุลเนียมะเติมจริยาให้งดงาม